สบายดี สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับน้องมาลัยอีกแล้วในช่อง MalaiChannel มื้อนี้น้องมาลัยจะพามาเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ อาหารชั้นสูงเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กะฤดูกาลไข่มดแดงเนาะ เฮามาเบิ่งวิธีขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเด้อจ้าเนาะ อันนี้ก็คือน้ำสะอาดเนาะ มาลัยจะก้อยแบบสุกเด้อพี่น้องเด้อ ไลบ่กินดิบเนาะ ไลก็จะก้อยแบบสุก ไลก็จะใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ พอน้ำเดือดแล้ว ไลก็จะเอาไข่มดแดงของเฮาไปลวกเนาะพี่น้องเนาะ ลวกให้มันสุกซะก่อนเนาะ หรือผู้ใดที่กินดิบก็เอาไปก้อยดิบๆได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ความมักเนาะ อันนี้เฮาก็ลวกหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลวกหลายเนาะ ลวกพอให้เพิ่นสะดุ้งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วไลก็จะเอาไปถอกลงในจานเนาะพี่น้องเนาะ พักให้เย็นแล้ว ไลก็จะมาเริ่มปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไลจะใส่น้ำปลาร้าลงไป 2 ทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำปลาร้าของไลบ่เค็มหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไลก็จะใส่ลงไป 2 ทัพพีเนาะ หรือน้ำปลาร้าผู้ใดเค็มก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่หลายมันก็จะเค็มจนเกินไปเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งปลาร้าเฮาว่าปลาร้าเฮามันเค็มหรือว่ามันนัวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็มาใส่ผงนัวลงไปเนาะ ไลจะใส่ผงนัวลงไป 1 ช้อนชาเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาด้วยข้าวคั่ว อันนี้ไลก็จะใส่ข้าวคั่วเป็น 1 ช้อนแกงใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ เอาใส่ลงไปหลายๆ มันค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันจะหอมข้าวคั่วเนาะ แล้วไลก็จะใส่หัวหอมแดง กระเทียม ตามด้วยพริกสดซอยเนาะ อันนี้ไลก็จะใส่ลงไปเนาะ ตามมาด้วยตะไคร้ซอยเด้อ ไลก็จะใส่ตะไคร้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาด้วยเพิ่มความเผ็ดก็คือใส่พริกป่นลงไป 1 ช้อนแกงเนาะพี่น้องเนาะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แล้วแต่ความมักเนาะ มะนาวนี่ไลจะใส่ไปหนึ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อ ไลก็จะบีบลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากใส่เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้ว ไลก็จะมาคนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะบ่คนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะค่อยๆคนเนาะ พอคนเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วเนาะ มาลัยก็จะมาซิมเบิ่งรสชาติ เบิ่งว่ารสชาติมันโอเคแล้วบ่ มันเค็ม มันนัว มันจางอันใดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากซิมเบิ่งแล้วก็โอเคเนาะ พอดีแล้วเนาะ ไลก็จะใส่ผักหอมที่เฮากะเกียมนั่นก็คือ ต้นหอม ผักแพว ผักชี ผักสะระแหน่เนาะ มาลัยก็จะถอกลงไปเลยเด้อจ้าเนาะ มาลัยจะซอยหอมเป็นชิ้นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็มาคลุกเคล้าทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันพี่น้องเนาะ ก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูงของเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาลัยก็จะมาซิมเบิ่งรสชาติอีกครั้งว่ามันโอเคละบ่เนาะ ซิมเบิ่งกะแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก้อยไข่มดแดงของเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปมาลัย มาลัยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มาลัยเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้มาลัยก็ขอตัวลากันไปก่อนด้วยเมนูก้อยไข่มดแดงเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย